ถึงว่า
ขอดูขอดู
โอ้ย
นี่สามีต้องมาคุมสามีต้องมาคุม
ถึงว่า
อ่ะเรายืนหันหลังสัมภาษณ์กันค่ะ
มิวต้องอยู่ใกล้ๆนี้ป่ะใกล้
น้องมารินว่าไงคะเนี่ย
โอ้ยมารินยังไม่เห็นเลย ถ้ามารินเห็นอาจจะแบบตกใจ
เออเอาเลยทำไมมาแบบลุคแบบแซ่บขนาดนี้คะวันนี้เออ
วันนี้เหรอคะก็ก็พอดีเห็นชุดนี้พอดีแล้วก็แบบเฮ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะลองสิแล้วก็โอเค ก็ดูแบบดูเหมาะกับงานดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออลอง
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าวันนี้คุณสามีมา
สามีมาคุมเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้มาคุมเขาก็คือแบบทางโอเมก้าก็เชิญคุณเซนมาเหมือนกันค่ะก็เลยมาไม่ได้มาคุมค่ะ
แต่เต้ยเมาแล้วว่าแบบพี่เซนมาแบบเฝ้าเลยอ่ะ
เต้ยก็ขี้เมาไปเต้ยอย่าเบี่ยงประเด็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นถามเรื่องแบบผู้ชายของเต้ยใช่ไหมเต้ยก็เลยเปลี่ยนประเด็นไงหรือว่า
แล้วพี่เซนว่าไงคะเห็นชุดนี้
ผ่านไหมคะ
ก็ก็เพิ่งมาเห็นที่งานนี่แหละค่ะแบบเรานัดมาเจอที่งานเลย
อ๋อ
ก็ก็ก็โอเคนะก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วมารินเห็นแม่อย่างนี้ไงแม่มารินงง
มารินก็ไม่เห็นแม่เลย <laughs> มารินไม่เห็นค่ะ
อยากใส่ไปให้มารินดูไหมลูกแม่นะ
เออก็ก็ดีนะอยากเห็นเหมือนกันว่า react เขาจะเป็นไงแต่ว่าเขาน่าจะตื่นตาตื่นใจกับความวิบวับอะไรแบบเนี้ยมากกว่า
อ่ะจับลูกลอยกระทงไปแล้วค่ะ
อ่าโอ้
costume ก็คือวับวับูไปเลย
เอ็นด
ถูกต้องก็คือเป็นไอเดียของคุณเซน <laughs> เออแบบมิวอะหาแบบเราจะหาชุดชุดแบบนางนพมาศอะไรอย่างนี้แหละเราก็แบบหาไม่ทันเพราะว่าเราก็ลืมไปว่าลอยกระทงคือวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฉันก็เลยบอกว่าก็ทำกระทงขึ้นมาเลยแล้วก็เอามารินไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่งทำกันกับพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลกดี
แล้วตอนเราตอนมารินเห็นว่าตัวเองเราต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ๊ยมารีเขาชอบเลยค่ะเพราะว่าเขาได้ลงน้ำคือเขาว่าจะชอบลงสระว่ายน้ำแล้วพอแบบอ่าได้เป็นกระทงก็เลยได้ลงสระว่ายน้ำ
เขามีจับจับบ้างไหมคะว่าเอออะไรอยู่รอบตัวเรา
ไม่สนใจกระทงเลยคือแบบว่าดีใจแค่ได้ลงน้ำก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้สนใจกับกระทงอะไรทั้งนั้นเลย
ลง จริงๆแล้วคุณแม่หลอกคุณพ่อหลอกให้มันลงน้ำดีกว่าจะให้
<laughs> เหมือนเป็นการหลอกลูกลงน้ำ
จะได้ความร่วมมือ
เลยให้ความร่วมมือมากเลยนะคะ จริงแล้วก็วันนี้วันนี้ตอนตอนที่เราตอนตอนที่มางานเนี่ยค่ะก็คุณตาคุณยายก็พาเขาไปลอยกระทง
อ๋อเอ็นดู
ปีนี้ก็ถือว่าได้ลงลอยลอย
อ่ะแล้วอย่างนี้ เราหนีสามีมาลอยกระทงสองคนเหรอคะ
อะไรนะคะ
หรือไปลอยกระทงต่อไหมคะ
ไม่ไม่ลอยแล้วค่ะไม่ลอยแล้วค่ะก็ก็วันนี้ก็มีไปลอยกันเมื่อวานค่ะล่วงหน้าลอยล่วงหน้า
อ่า
อย่างมิวเองก็ชอบแต่งตัวให้ลูกเหมือนแบบตามโอกาสต่างๆ
ก็ใช่คือด้วยความที่เราแบบ เหมือนเราก็ enjoy เวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยเราก็จะอยากเห็นเขาเป็นอย่างนู้นเป็นตัวนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอแบบอาเทศกาลก็ดูประจวบเหมาะกับการแบบแต่งตัวให้ลูกก็สรรหาหาทำมาก
เขาชอบหรือเขางอแงไหมคะเวลาใส่ให้เขาแบบเยอะๆเลย
ก็ ก็แล้วแต่บางชุดนะบางชุดเขาก็ให้ความร่วมมือดีแล้วแต่อารมณ์เขาตอนนั้นค่ะก็ถ้าเกิดว่า แบบเพิ่งตื่นนอนมาอารมณ์ดีแรงเยอะๆอะไรเงี้ยจะใส่ชุดอะไรก็ใส่ไปเถอะเขาก็แบบสนุกอยู่ดี
มีอันไหนที่แบบชอบแล้วไม่อยากถอดไหมคะ
จริงว่าชุดกระทงเนี่ยแหละที่เขาไม่อยากถอดเพราะว่าถ้าถอดก็คือต้องขึ้นจากน้ำก็ไม่อยากถอด
อ๋อ
ค่ะแม่สวยขนาดนี้สามีสะกิดไหมคะแบบว่า
<laughs> สะกิดคือสะกิดอะไร
สะกิดลูกคนที่สองไงเออ
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะมีแหละค่ะตั้งใจว่าจะมีสองอยู่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังกำลังดูกันอยู่ว่า จะยังไงจะปีหน้าหรือจะปีหน้าหน้าดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แสดงว่าคุยกันตลอด
คุยตลอดเลยว่าจะยังไงดีเพราะว่าตัวมันเองอะมันก็ยังอยากจะแบบให้เวลากับมารินเยอะๆก่อนเพราะถ้าเกิดว่าแบบสมมติว่าเรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้เวลากับเขาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสนุกกับการให้เวลากับเขา
พี่พี่เซนขี้อ้อนจริงไหมคะ
อ่ะแล้ว
อ้อนนะ
อ้อนยังไงอ่ะ
ก็ <laughs> ไม่รู้อ่ะก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนขี้อ้อนเผลอๆอาจจะขี้อ้อนมากกว่ามิวด้วยซ้ำไป
นิดนึง แบบนั้นเลย
แล้วละครล่ะคะแล้วละครจะกลับมากลับมาเล่นไหม
ใช่งานแสดงงานแต่ง
มีหนังนะคะ
เออ
มีหนังกับพี่เวียของ จี ดี เอช ค่ะถ่ายเสร็จไปแล้วค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณมีนา
แล้วละครจะยอมใจอ่อนกลับมาไหมคะ
ละครละครนะคะ ยากตรงที่เวลาใช้เวลาในการถ่ายนานแล้วก็เราอยากจะให้เวลากับลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายละคร
จริงๆผู้ใหญ่แอบติดต่อไปบ้างไหมแบบ
ถามตลอดเลยค่ะ
เออ เออเขาก็
ใจก็อยากเล่นนะแบบตอนนี้อยากเล่นมากๆเลยค่ะแต่ว่าอีกใจนึงมันก็เหมือนแบบ มันมันมันมีเวลาอยู่แค่
เออ
นี้ในการแบบอยู่กับลูกที่เขาจะแบบเป็นเด็กน้อยอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบเก็บเวลา
ยัง ยังทำใจตัดห่างจากลูกไม่ได้
ใช่ไม่ได้ทุกวันนี้แบบ อยากจะอยู่แต่บ้านปกติเป็นคนชอบออกนอกบ้านนะก่อนมีลูก
ชอบออกนอกบ้าน
พอมีลูกแล้วแบบอยากจะอยู่แต่บ้าน
แต่แต่ไม่ถึงขั้นว่าจะเลิกเล่นใช่ไหม
ไม่อยากออก ไม่ค่ะยังไงก็ยังยังรักการแสดงยังอยากเล่นตอนนี้ก็ยังอยากเล่นมากเลยแบบ
เออ
รู้สึกแบบอยากเล่น
สามีไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะว่าแบบ
ไม่ได้ห้ามค่ะ
แล้วแต่
มีแต่เรานี่แหละที่เรายังอยากแบบให้เวลากับมารินก็เลย ยังไม่ได้รับตอนนี้
อีกสักกี่ปีคะวางไว้ว่าจะกลับมาอะไรเงี้ย
ก็ก็เดี๋ยวต้องแพลนเรื่องแบบลูกคน
น้อง
คนที่สอง
ที่สองด้วยค่ะว่าว่าจะยังไงดีอะไร
แต่สามสี่ปีนี้อาจจะยาก
ใช่อาจจะอาจจะยังอาจจะได้เป็นแบบเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ช่วงเวลาในการถ่ายสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า ใช้เวลาไม่นาน
อ้าวขอบคุณค่ะ